สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube ครับ มื้อนี้อยู่กับช่องจอนนี่สายลุยคือเก่าครับ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ อันนี้ก็เป็น ทุ่งนาผมเองนะครับ นี่ ทุ่งนา จอนนี่นะครับ อันนี้ไฮ่นา นะครับนาแล้งอันนี้ช่วงเดือนอ่ามีนาปลายมีนาที่เขาเมษานะครับ อากาศก็แล้งอันนี้เป็น เป็นเถียงนา หมองนอนนะครับ เห็นบ่บุ นี่มานอน ผมก็ที่มาเลอะ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ทำงานจะนอนสุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ที่มานอนเล่นอยู่หน้าพี่ละนะครับเป็นเถียงนาน้อยนะครับนั่นก็คอกไก่ คอกไก่คอกงัวไปทางนั้นนะครับ พาเบียดมาเบิ่งบาบ้านไร่ของจอนนี่อยู่จังไดนะครับ อ่านไก่ ไก่ไก่งวงไก่งวงปล่อยจังซี่เลยนะครับปล่อยเพิ่นเล่นไปจังซี่ละ นะครับบ่ค่อยได้มาบ้านมันก็เลยหกๆจักหน่อยนะครับอ่า มื้อนี้นะครับนอกจากพาชมบรรยากาศแล้วเดี๋ยวพามาเบิ่งครับนี่ครับ หลังจากหลายๆคลิปนะครับ ผมพาไปเบิ่งการเก็บ ไข่ไก่งวงไข่ไก่ตอกเขาเขาเขาตู้ฟักนะครับ นะครับคลิปนี้พามาเบิ่งตัวอย่างครับเป็นหยังเฮาจงเฮาจังต้องเก็บไข่ไก่เข้าตู้ฟักนะครับ ซึ่งจะได้ผลผลิตหลายนะครับ นี่ครับตัวอย่างเห็นเห็นเลยผมผมเพิ่งกลับมามื้อนี้นะครับ เอ่อบ่ได้กลับบ้านมาสองสามอาทิตย์แล้วเพิ่งมีโอกาสได้กลับมากับพ่อเราเป็นคนดูแลอยู่ทงอยู่นะครับ เอ่อ ผมมา สักประมาณเที่ยงนะครับ พอแล้วว่าไก่ไก่งวงมันฟักอยู่เด้อแม่หนึ่งหั้นนะผมมาบ่เห็นนะครับย่างนำหาเห็นแต่ เอ่อไข่บ่ได้ทายเบิ่งบ่ได้ทายเบิ่งคอกมันนะครับ เอ่อใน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 คอกที่มันฟักมันกกไข่มีประมาณ สิบสิบสามฟองสิบสามสิบสี่ฟองนะครับ บัดนี้เบิ่งครับได้จักตัวครับ อันนี้ฟักออกมาแล้วนะครับ ฟักแล้วเขาพาลูกย่างเลยนะครับ ไก่พวกไข่พวกนั้นก็ทิ้งไปเบิ่งได้จักฟองครับ จากสิบกว่าถ้าเขาเฮาปล่อยแบบธรรมชาตินี่คือไก่ไก่งวงนะครับ ได้จักตัวครับนับเบิ่งครับ ให้ดูสิ จักตัวลูก ไหนไหน จักตัวครับพี่น้องเบิ่ง อันนี้เพิ่งนำพ่อนะครับ เมื่อกี้เขาพาลูกย่างเรียนอยู่ นะครับ อยู่นี่แมวหลายนะครับ เห็นคำนี้นี่แมวคาบกลับเลย นะครับขันย่างตัวตัวเตรียมเตรียมเตรียมอยู่น้ำเดินนี่แมวคาบไปกินมัดอยู่นี่นะครับ อันนี้เขาก็เลยเอามาใส่ เพิ่งนำพ่อนะครับพาลูกย่างไปทั่วเลยครับ จากสิบกว่าฟองได้ลูกจักตัวนั่น ครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน สี่ตัว <laughs> นี่แหละครับ กกผักบ่ทันได้หมดอยู่ อีกสิบกว่านั่นทิ้งไปเลยนะครับกับปรากฏว่า ไข่พวกนั้นก็ทำไข่ตายเสียนะครับนั่นคือเสียดายถ้าเขาปล่อยแบบไปเลยตามเวรตามกรรมก็สิได้ซ้ำนี่นะครับ นะครับฉะนั้นแล้ว ในการเลี้ยงเฮาเฮาคันเฮาอยากบริหารจัดการให้ได้ผลผลิตที่หลายกว่านี้ เฮาก็ต้องเก็บ เขาตู้ฟักนะครับ หรือว่าก็มันตรวจเบิ่งสำหรับผู้บ่มีตู้ฟักก็มันตรวจมันนั่นเบิ่งนำเขาเวลาเขากกไข่นำ นะครับ อันนี้ ได้ตัวได้สี่ตัวครับ แทนที่จะได้เป็นสิบคันปกตินี่ คันเราเอาเข้าตู้ฟักนี่เก็บใส่ตู้ฟักนี่ได้หลาย นะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ อันนี้ได้สี่ตัว จากสิบกว่าฟองนะครับ เลยต้องเอามาอนุบาลอยู่ในคอกนี่ในซุ่มซะก่อน นะครับเพราะว่าคอกไก่น้อยบ่ได้เอามานำ มีมีจริงๆมีคอกไก่น้อยอยู่ นะครับก็ต้องเอาอนุบาลไว้ซ้ำซ้ำเขาแข็งแรงนะครับ ให้เขาแข็งแรงก่อนล่ะจังน้อยจังที่ทำโปรแกรมฉีดวัคซีนให้วัคซีนเขานะครับ นี่ให้เขาแข็งแรงก่อน ย่างต้วมต้วมเตรียมเตรียมผ้าลูกย่างเลยนะครับ ดีแมวบ่คาบไปกินก่อนปกติแมวอยู่นี่หลายแมวปลาแมวอหย่างนี่แหละมาได้เนี่ยมักมาหากินไก่หน่อยนะครับอันนี้น้ำท่านพอดี ไล่ไล่ไล่เขามาในซุ่มผ้าลูกยาง นี่แหละครับเขาก็จังสิขันลูกได้ออกจากสามสี่ตัวเขาดิผ้าไปเลยผ้าลูกยางผ้าลูกยางไปเลยนะครับ ส่วนไข่ที่เหลือนี่เขาดิว่าสนใจนี่แหละครับเหตุผลที่เขาต้องบริหารจัดการในการเข้าตู้ฟัก หรือว่ามันตรวจสอบมันดูแลลูกไก่ดีๆนะครับในการกกไข่ว่างไข่ นะครับเพราะว่าเขาก็จะได้ผลผลิตเพิ่มหลายขึ้น นะครับอันนี้คอกนี้ได้สี่ตัวครับ นี่สี่ตัว นะครับ เอาไว้เลี้ยงไว้สี่ละนะครับ มีพี่น้องหลายคนนะครับทั้งทางพี่น้อง YouTube เนี่ย พี่น้อง น้ำบ้านเฮาเนี่ยนะครับ เพิ่นก็มาถามอยู่เพิ่นก็อยากได้ไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงไว้เบิ้งนะครับกะเทิงไห้เนี่ยกะเทิงแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับนี่ อันนี้เลี้ยงง่ายๆนะครับเฮาเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงไว้เบิ้ง นะครับนี่ผมเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงง่ายๆบ่ได้เลี้ยงแบบเป็นกิจการใหญ่โตเป็นฟาร์มเป็นหยังนะครับ เลี้ยงง่ายๆ นะครับแบบนี้เลย นี่ได้จักตัวรอบที่แล้ว รอบที่แล้วได้สิบสิบห้าตัว นะครับสิบห้าตัวขายไปหมด นะครับ เอาไปพี่มี่พี่น้องเพิ่นสนใจเพิ่นก็ขอไปเลี้ยงสินะครับก็ไปเปลี่ยนเอาเงินเพิ่น <laughs> เพิ่นเอาเงินมาเปลี่ยนกับไก่ตอกนะครับบ่ได้ขายดิเปลี่ยนกัน <laughs> นะครับเทิงทุ่งอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่แถวบ้านแน่ก็ รอบที่แล้วก็ไปส่งอยู่สุรินทร์ นะครับไปส่งอยู่อำเภอเมือง สุรินทร์ก็มีนะครับไก่ก็ไปส่งครับ อ่าเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับในกลุ่มเครือข่ายเดียวกัน นี่นะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้ในช่อง YouTube นะครับ นะครับสำหรับช่องจอนนี่ก็เป็นการเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับเขาเลี้ยงแบบน้ำห้อยน้ำหน้าเลี้ยงแล้วผมก็ปล่อยเลยนี่ครับใหญ่หลอดปากแมวหลอด พ่อแข็งแรงแล้วผมปล่อยเลยไปน้ำเดินนะครับ พวกหนึ่งอยู่ใต้เถียงหน้า ปล่อยเลย จากนั้นเขากับไข่ ช่วงนี้เลยนะครับเดือนมีนาเมษาเนี่ยเขาจะเริ่มว่างไข่หลายนะครับเขาต้องหาเก็บ นะครับบริหารจัดการดีๆแต่เขาอยากได้ลูกหลายนะครับ ผมก็จะมีคอกอนุบาลอยู่จริงๆแล้วกันเมื่อใดที่ออกจากตู้ฟักนี่ผมก็จะใส่คอกอนุบาลไว้นะครับให้แสงไฟเป็นอบอุ่นเพราะว่าเขาบ่มีแม่บ่มีแม่มากกมาหยังให้ความอบอุ่นผมก็จะใส่หลอดไฟแทน นะครับแต่ว่ารอบนี้ได้ซ้ำนี่คอกนี่โอ้เสียดายครับมาบ่ทัน นะครับผมผมบ่ได้มาบ้านสองสามอาทิตย์แล้ว กลับมาอีกเทื่อหนึ่งพาลูกยางแล้วแทนที่จะได้หลายกว่านี้นะครับแต่เฮามาเห็นผมก็ได้เก็บเข้าตู้นะครับเหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมพาเก็บไก่เข้าตู้นะครับนี่อันนี้เดี๋ยวไว้นี่ซะก่อน นะครับ พอแล้วก็จะมาเบิ่งอยู่ดอกนะครับ เอาครับอัปเดตคลิปสั้นๆครับเกี่ยวกับแนวทางในการเลี้ยงแบบบ้านๆครับเลี้ยงแบบง่ายๆง่ายๆว่า เฮามีวิธีการเลี้ยงแบบใดถ้าเฮาเฮ็ดแบบนั้นสิได้ผลแบบใดจังซี่นะครับอันนี้เลี้ยงง่ายๆนะครับหมวดที่เพิ่นเลี้ยงแบบเป็นกิจการนะครับเพิ่นก็สิใส่เพิ่นก็สิลงทุนกว่านี้ดอกอันนี้ผมเลี้ยงไว้เบิ่งไว้ให้ลูกหลานเบิ่งไว้ให้ลูกเพราะได้เขาได้มาเกีย มาเล่นกับไก่กับหยังนะครับอยากให้เขาอยู่กับแบบนี้ ก็เลยเลี้ยงไว้ เอ่อพันพันผมนี่ก็ไปขอเพิ่นมา <laughs> ขอกับซ้ำรักกันละ <laughs> ขอเพิ่นมานะครับว่ายืมแน่ยืมแน่ยืมให้ได้ลูกจักรุ่นแน่ยืมมาแล้วยืมลืมครับผมบ่เอาไปคืนเลย <laughs> นะครับ อ่านี่นะครับขอบคุณทางเครือข่ายเพิ่นให้มา เพิ่นว่าผมสนใจแต่ว่าผมบอกอยู่ว่าผมบ่ได้เลี้ยงขายเด้ผมเลี้ยงไว้ให้ลูกเบิ่งหรอกเลี้ยงไว้ให้พี่น้องได้มาเบิ่งมายามนะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีนะครับทุ่งนา แต่นี่นะครับมีโอกาสแวะมาอันนี้ผมบ่ค่อยได้มีเวลามามันเลยหกหกเลยหน่อย นะครับ โอ้หกคักหกคักผมก็มาสามอาทิตย์นี่ ปล่อยเลยนะครับปล่อยแบบนี้ละเขาเรียนอยู่ทั้งที่ละ นะครับก็มีพ่อเราเบิ่งเอาครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับ เกี่ยวกับเป็นแนวทางว่าผลของเฮาเป็นจังไดที่เฮาบ่มาเลยบริหารจัดการบ่ได้มาเบิ่งเฮาก็ได้ผลผลิตน้อยลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับการ แนวทางการเลี้ยงไก่งวง อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็ฝากไว้ เป็น แนวทางอีกแบบหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับฝาก กดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆครับช่องจอนนี่สายลุยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ